สวัสดีครับผม ได้แวะมาพักครับผม ที่ศาลหลวงปู่สว่างวงศ์นะครับผม มื้อนี้ได้มาอยู่หาดมโนรมย์ครับผม ได้มาฝั่งโขงหาดมโนรมย์ครับ มื้อนี้บรรยากาศก็อากาศลม ลมแฮงครับผม ได้ถ่ายคลิปมาให้เอฟซีเบิ่งครับผม มีโอกาสมาเที่ยวมาชมเด้อครับเด้อ ที่มุกดาหารนะครับผม มีหาดมโนรมย์แล้วก็แก่งกระเบานะครับ โอ้ ทางพุ้นกับฝั่งลาวครับผม ฝั่งลาวครับ มันเป็นหาดทรายนะครับ เป็นหาดทราย เพิ่นกำลังสร้างเป็นที่เป็นร้านอาหารนะครับ อยู่หาดเลยครับผม หาดทรายที่น้ำมันลดลงไปนะครับ อากาศลมก็แฮงครับผม มื้อนี้วันเสาร์ครับ ยังบ่ทันได้มีคนมาเที่ยวชมเลยครับผม เป็นชายหาดนะครับ บรรยากาศมื้อนี้ก็ลมแฮงครับ เสียงลมแรงคัก ลมแรงมากเลย อยู่กลางโขงเขาเจ้าก็ดูดทรายครับผม ดูดทราย อันนั้นก็ฝั่งลาวพุ้นนะครับ นั่นเขาเจ้ากำลังเฮ็ดสะพาน เฮ็ดเป็น สงสัยจะเป็นร้านอาหารนะครับ อยู่ข้างล่างนะครับ ชายหาด ดูดทรายกัน เมื่อได้มาพักรถครับ นี่แหละครับ มีจุดลงพร้อมครับ จุดที่สองลงหาดมโนรมย์นะครับ ด้านนี้ครับ เป็นหาดทรายครับผม น้ำลดลง เฮาสิเหลียวเห็นสะพานไทยลาวอยู่ครับผม วัดไทยลาวครับ โอ้ ลมแฮงครับผม ลมแฮง ลมแรงมากเลย มื้อนี้เป็นวันเสาร์นะครับ คนแขกก็บ่มาหลายครับ บ่มีแขกมาครับ เงียบ บรรยากาศเงียบเลยครับผม ริมฝั่งแม่น้ำโขงครับผม มาเด้อครับ มาเที่ยวจังหวัดมุกดาหารครับผม เป็นแหล่งท่องเที่ยวครับผม ที่จังหวัดมุกดาหารนะครับ เพิ่นกำลังสิสร้างครับ สงสัยจะเป็นสะพานครับ สะพานข้ามคลองครับ มีร้านอาหารพร้อมครับ อิ่มคาเฟ่นะครับผม ครับ ทางลง เพิ่นกำลังสิสร้างครับผม คืนก็มาได้นะครับผม ร้านเพิ่นจะเปิดกลางคืนนะครับ เชิญมาเที่ยวนะครับผม ร้านอาหารนะครับผม FC ทุกท่านนะครับ ที่ได้ดูคลิปนี้ก็มาเที่ยวชมนะครับ ริมฝั่งโขงนะครับผม มีร้านอาหาร มีร้านคาเฟ่ ตอนเย็นนะครับผม เครื่องดื่มที่หาดมโนรมย์นะครับผม วันนี้ได้มาถ่ายที่หาดมโนรมย์นะครับ ขอเชิญ FC ทุกท่านนะครับ ที่ดูนะครับผม วันอาทิตย์นะครับผม มาเที่ยวชมเลยครับ ว่างๆ บรรยากาศดีมากเลยครับผม วันนี้ลมแรง ลมแรงมากเลย สำหรับคลิปนี้ก็คงยุติแค่นี้ก่อนนะครับ ได้รับความขอบคุณจาก FC ทุกท่านนะครับ แวะมาชมเลยนะครับ ที่จังหวัดมุกดาหารนะครับผม หาดมโนรมย์และแก่งกระเบานะครับผม เชิญเที่ยวชมนะครับ สำหรับคลิปนี้ ขอได้รับความขอบคุณ สวัสดีครับผม